กับสบายดีกับสวัสดีพี่น้องกับสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับตอนนี้ศูนย์กะอยู่ที่ท่าเรือสาทรนั่นเองพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาพี่น้องล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอีกพี่น้องเนาะแต่ว่า วันนี้ศูนย์จะเปลี่ยนเรือเป็นครั้งที่3พี่น้องเนาะศูนย์จะเปลี่ยนเรืออีกเรือหนึ่งที่ เรือแบบ มีจุดชมวิวข้างบนเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่า ภาพบรรยากาศจะมีความสวยงามส่ำใด ก็ ติดตามศูนย์มาเบิ่งมาชมกันเลยพี่น้องเนาะไป เดี๋ยวศูนย์ก็จะไปถาม พนักงานเพิ่นก่อนเนาะว่าเรือแบบนั้นจะขึ้นได้ อยู่จุดไรนั่นเองพี่น้องตอนนี้ผู้โดยสารคนก็ หลายเลยล่ะพี่น้องเนาะ ท่าเรือสาทรสะพานตากสินนั่นเอง เรือมาแล้วพี่น้องเรือมาแล้วเนาะนี่ก็เป็น ค่าโดยสารเนาะ ผู้ละ30 บาทนั่นเองเนาะหรือว่าท่านละ30 บาทนั่นเองศูนย์ก็ได้ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อาจจะมีชั้นที่2เนาะสามารถชมวิวได้นั่นเองพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกอีกแล้วพี่น้องครั้งแรกที่ได้นั่งเรือแบบนี้เนาะ ผู้คนก็รอขึ้นชมวิวคือกันพี่น้องเอ้ย ว้าวพี่น้อง ขึ้นเรือชมวิวกันพี่น้อง อู้ภาพบรรยากาศแบบ ช่วงนี้ก็บ่แดดปานใดพี่น้องแต่ว่า บรรยากาศแจ่มใสเนาะ เรืองามอีหลีทุกคน บ่ฮู้ว่าเราจะได้ขึ้นชั้นข้างบนหรือบ่ เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ ภาพบรรยากาศตอนนี้ก็บอกเลยว่าสวยงามมาก เดี๋ยวศูนย์จะลองขึ้นไปข้างบนเบิ่งเนาะว่าจะเป็นจั่งใดนั่นเองจะได้ขึ้นหรือบ่เนาะพี่น้องคนหลายๆไผก็อยากขึ้นแต่ข้างบนนั่นเอง คือสิได้ขึ้นอยู่ดอก บ่ได้นั่งก็ยืนเอาก็ได้นะพี่น้องเนาะ ได้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อก็เสร็จในนางอยู่ดอกพี่น้องพื้นที่ลายอยู่เนาะ ป้าพี่น้อง สุดยอดไอ้ที่พี่น้องสุดยอด
Follow guidance from officers. ด้วยความปรารถนาดีจากกรมเจ้าท่าและกระทรวงคมนาคม
สุดยอดเลยพี่น้องคือภาพบรรยากาศ
The Marine Department and Ministry of Transportation and Communications wish you a pleasant journey.
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
ได้ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วพี่น้องแบบ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
บรรยากาศแบบดีมากๆเลยปะพี่น้อง
และเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารที่มาใช้บริการทุก
เอาเป็นว่าส้มภาพบรรยากาศไปพร้อมบ่าวสวนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าบรรยากาศจะเป็นจะไรกะ มาเบิ่งเลยพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจะไรปะตอนนี้เรือกะ กำลังจะออกจากท่าเรือสาทรนะพี่น้องเนาะ พี่น้องภาพบรรยากาศ สะพานตากสินเนาะเป็นสะพานที่มีสะพาน รถยนต์แล้วก็รถไฟฟ้า BTS นั่นเองพี่น้อง นี่ก็จะเป็น ท่าเรือสาทรนั่นเองเนาะคนก็ หลายมากๆเลย ตอนนี้เรือก็ไหลออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะส้มภาพบรรยากาศไปพบมาสุดเลยพี่น้อง อ๋อก็จะขึ้นไปท่าพระอาทิตย์เนาะก็จะ เลย ไอคอนสยามไปนั่นเองพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องภาพบรรยากาศบอกได้ว่าสุดยอดมากๆสะพานตากสินเป็นสะพานที่มี ถนนรถยนต์และก็สะพานรถไฟฟ้านั่นเอง พี่น้อง ส่วนบาผู้คนที่มาขึ้นมานั่งชมวิวจุดข้างบนนี่เขาก็คือสิคือซื้อบัตรเพื่อขึ้นมาชมวิวคือว่าศูนย์นี่แหละเนาะ นี่ทุกคนลานล้างของบ่ศูนย์กะคนกะหลายมากๆเลยพี่น้องก็มีแต่แบบ ส่วนใหญ่ก็ คนต่างประเทศเนาะเข้ามาขึ้นมาชมภาพบรรยากาศข้างบน พี่น้อง เดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคนยืนขึ้นมาเบิ่งด้านหน้าเนาะ ของเรือชมวิวเจ้าพระยานี่
มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง เขาลองมา
ชมวิวพี่น้องนี่ ผู้คนก็ผู้โดยสารหลายเนาะ
เราก็เคยเปลี่ยนมา
ผู้โดยสารหลายมากๆ เลย
นี่เธอเล่นอะไรกันอะ
คุณแอนไม่อยากรู้หรอกเหรอว่าตัวเองเป็นใคร
พาพี่น้องลงไปดีกว่าเนาะ ศูนย์จะลงอยู่ที่ท่าเรือราชวงศ์กันดีกว่า มื้อนี้ศูนย์กะได้มาขึ้นเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ ท่านี้ก็สามารถเดินไปยังไชน่าทาวน์เนาะ เยาวราชก็สามารถไปได้นั่นเองพี่น้อง บรรยากาศ ไปแล้วพี่น้องเรือ เอาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ศูนย์กะพาพี่น้องนั่งเรือชมวิวภาพบรรยากาศนะพี่น้อง ที่แบบว่าเรือที่แบบศูนย์บ่เคยแบบมานั่งจักเทื่อนะพี่น้อง กะได้พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ กะวิวข้างบนของเรือกะแบบสุดยอดพี่น้องเนาะ วิวแบบงามมากๆ เลยพี่น้องเนาะ นั่งเรือชมวิว ชมบรรยากาศกรุงเทพมหานครเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ศูนย์กะจะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ก่อนจะจากลากันในมื้อนี้กะอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวศูนย์แหน่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดี สวัสดีพี่น้อง บ๊ายบาย